พระสงฆ์ท่านกำลังบิณฑบาตอยู่ดีๆดันไปเจอโยมกำลังกระดกขวดรับอรุณอยู่ริมทางจู่ๆโยมนั้นก็เกิดอาการเบื่อใส่บาตรอยากใส่พระเฉยไปฟังพระท่านเล่ากัน
บิณฑบาตปกติโยมข้ามถนนมาเพิ่นก็ย่างกินเหล้าอยู่นั่งกินเหล้าอยู่เห็นประจำล่ะเคยขอเขาพระก็ให้พระประจำ
ครับ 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 อือฮึ
มันย่างมาว่ามึงด่ากูเหรอมึงหยังว่ามึงเก๋าเหรอหยังว่ามึง
อืม ครับ
จะจ้างคนมาทำร้ายกูเหรอ
อะฮะ
ที่ใส่ก็ใส่พระเลยแม่นจะต่อยเขาบังหูนี่แหละ
ใส่เลย ต่อย อืม
แล้วพระก็งงอยู่ยืนงงอยู่เมื่อเก่าแล้วมันก็ว่ามึงนักเลงกูเป็นทหารก็มาเตะอีกเที่ยนึงพระก็เลยถอยออกมาก็เลยโทรเอิ้นตำรวจนะงั้น
ครับ อา ครับโทรตำรวจครับ พระอาจารย์จะเอาเรื่องหยังบ่
บ่โยมให้ไฟทาน
สาธุนี่ขนาดยังไม่ทันได้เจริญพรพระอาจารย์โดนทั้งหมัดทั้งแข้งท่านยังเมตตาแถมโยมเมาคนนี้ก็มาขอข้าววัดกินบ่อยๆไม่น่าทำกันได้ลง
ก็น่าจะโดนหนักกว่านั้นนะดีนะผมไม่ทำให้มากกว่านั้น ถอดผ้าเหลืองออกมานะ คุณต้องถอดผ้าเหลือง
ไม่ ไปที่เราไปตีพระก็คือเขาพูดไม่เพราะกับเรา
Yes sir I know ไปบอกกันมาตำรวจเนี่ยยังไม่กล้าจับผม
อ่า
อันนี้ผมพูดจริง
เพราะอะไร
นะ เพราะอะไรเอ้ยเราเป็นคนดี เดี๋ยวผมจะเข้าไปบ้านหน่อย
ไปบ้านหน่อย บ้านพี่ไกลไหม ให้ขับรถไปส่งไหม
โอเค ขอบคุณนะครับ
ไปเดี๋ยวผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่ง ไหม
Thank you โอเค
ไปไหม
Yes sir ขอบคุณ
แม่ yes sir พี่นักข่าวก็จัดไปส่งถึงที่แต่เป็นที่นี่แทน
ผมตำรวจคุณไปทำร้ายเขามานี่
โธ่เรียบร้อยเพราะคนดีพระท่านให้อภัยแต่พี่ตำรวจบอกยังก่อนนะเมาแล้วกลางเชิญขึ้นรถไปโรงพักครับไหนบอกตำรวจไม่กล้าจับไงนั่งหงอยเลยสภาพ